ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ระฆังนะครับผมระฆังเนี่ยก็ตอนนี้จะเป็นโปรโมชั่นประมาณครับก็เริ่มต้นที่เซต50นะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะเล่นเป็นเซต300เลยครับแล้วก็ตัวละครพันนะแล้วผมบอกเลยว่าต้นคลิปแม่ง เย้ยโดนลุม3-1 2-1บ้าง3-1บ้างโอ้ผมก็ได้แค่จู๊นะครับแต่ว่าท้ายคลิปนะครับได้หนัวนะครับบอกว่ารอบนี้รุ่นใหญ่ไม่ตายเลยนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปนะครับไป3คนฮะ รุมกูมาเลยเหรอคืออะไร ได้รุมใช่ไหม ครับ ได้เลยพร้อมให้ ครับ ที่มันรุมกู3คนคืออะไร ครับ นี่ไง โอ้กูจูงงี้แหละเป็นไหม ฮะเกือบตาย มาตั้งหลักก่อนได้ไหมไอ้หนุ่ม โอเค ตีกูดิไอ้หนุ่มที่บอกนะอัพตีกัน3คนน่ะ วิกฤตนะอ๋อโอเค ไปแล้วจ้า เฮ้ยเล่นเป็นนะเนี่ยไอ้เนี่ย โดดมา โอ้โดดไปเอ้ยโอเค อยู่ข้างหลังไอ้หนุ่มวัดไหม วัดไหม โอ้โห มาดิ วัดหน่อยเถอะ คืออะไรต้องรอเพื่อนนี้ไอ้หนุ่ม มาแล้วจ้า โดนลุมนะครับ มันเข้าหลังชัวร์ บอกแล้ว ต้องถูกคนนะครับเข้าหลังอะ เดี๋ยวมาเข้าพี่ไอ้หนุ่ม ครับ ครับ <laughs> อีกตัวอยู่ไหนวะ เฮ้ย <laughs> มาดิ มุมกูก็มี เข้าหลังชัวร์ นี่ เห็นนะจ๊ะ มาดิเหลือ1-1แล้ว จัดให้เลย วัด โอ้ไม่1-1แล้วเว้ย เฮ้ยครับ ปืนไม่รัวนะครับผมเลยเล่นไม่ค่อยถนัดนะ <laughs> คงแบบไอ้เหี้ยจุ๊บมาอย่างงี้ใครยิงตายล่ะ ก็กูนี่แหละมา <laughs> อ้าวตกไปแล้วเหรอ เฮ้ยตาย กูไม่ตายหรอกไอ้หนุ่ม เพราะกูรุ่นใหญ่นักจุก มันคงปวดหัวตอนเนี้ยแบบไอ้สัตว์ หมดทุกดอกนะเอา ครับ <laughs> กูไปจากนี้ก็ได้ไอ้เหี้ย มันไม่มีเซตแบบตรงตบหน่อยหรอวะ จะได้นะครับ ขั้น1-1ผมจังวัดไม่ค่อยไหวเลยนี่แม่ง2-1ทำไมหนุ่ม กูไปแล้วจ้า <laughs> ครับ ครับแน่ เจ็บนะเจ็บนะ จูงี้แหละ มันต้องจูนะครับขนาด1-1ผมยังวัดไม่ไหวเลย
อยู่ใส่เนาะเฮ้ยนี่ไง
<laughs> มาดิ
กูตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวยเลย ครับ ไปแล้วจ้าแล้วอีกคนมันไปไหนวะ เดี๋ยวมันก็เติมกันไวจัด มาดิ เฮ้ย เริ่มเข้ามือแล้วนะครับ ตอนเนี้ย มาดิกูว่าโดดเนี้ย อ่ะตกมา เอ้าหายไปแล้วมันโดดพลาด2คนเลยวะ <laughs> ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เฮ้ย อยากวัดว่าอยากวัด1-1มากเลย เฮ้ย มันจะมีคนมาช่วยเราแล้วครับ ใช่หรือไม่
ไหวชิบหายเลยใครวะนะ เลยมุมเดิมเลยมุมเดิมเลย
โอ้โหมีตี้หมดเลย
อ้าวไปไหนวะ ไม่หาย
มึงจะตี้กัน3คนจริงเหรอไอ้หนุ่ม โอ้โหตี้กัน3คน สภาพ
ไหนวะเออเนี่ยเจอละ เฮ้ยที่ผ่านมาผมมาไงวะไม่เห็นวะ
มึงตี้กัน3คน มันจุกได้อยู่แล้วแหละครับไม่ตายหรอก เชื่อผมดิ จุกฟินๆเลยอะถ้าอยากจุกอะ
จูคิงจัดโอ้โห
<laughs> จี้กันเองเหรอ มาดิวัดเลย วัดไหม วัดไหม <laughs> ครับ บอกแล้วไม่ตายหรอก แต่ผมออกจากนี้ก็ไม่ตายแล้ว ชิบหายแล้วอันนี้ไม่น่ารอดแล้วเฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ คือมันทำเพื่ออะไรตีกัน3คน แต่เราได้ไคโดมา3 เอ้ย2เซตนะครับเป็น <laughs>
ตกมด
มาดิ เอ้าไปไหนไว้อีกตัวหนึ่งอะเป็นไงผมขอจัดสายเมาส์แป๊บ โอเค ขึ้นให้หมด ใส่300นี่รุ่นใหญ่อยู่นะ มันไม่ได้แจกโปรโมชั่นหรอวะตอนเนี้ย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
โดนไหม
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ครับ ผมดักหน้าหลังเลยเหรอวะกูก็โดดเด ชั้น2พาเพลิน เป็นนะครับเราต้องซื้อน้ำวิ่งก่อน
ผิวไหวจัดผิวไหวยังสายน้ำ
มันจุกได้นะถ้า
เดี๋ยวกล้วย
โอ้โหถ้าเป็นคนอื่นจุกอะผมว่าก็ชิลอยู่นะ ก็ไม่ได้จุกยากขนาดนั้นนะครับ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มันมาเพิ่มตลอดเลยไหม มาดิ มึงตายมึงอับอายนะไอ้หนุ่ม <laughs> มึงตายมึงอับอายนะ3คนรุม1เนี่ย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มันไม่เบื่อวะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ครับ อาจจะไม่ได้ปั๊มตีนขนาดนั้นครับ มาดิ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
<laughs> นี่มันไม่เบื่อจริงเหรอวะ
อร่อยจนบรรยาย
ไปแล้วจ้า มันดักหน้าหลัง ครับ มันไม่เบื่อกูเบื่อแล้วเนี่ย อะไรของพวกมึงเนี่ย บอกเลยนะ ถ้าเป็นแนวเปาะ ตายพวกมึงเนี่ย เฮ้ยฉลาด
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
<laughs> เออกูไม่จู้อย่างเงี้ยเลยวะคนดูปวดหัวแล้ว
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ไปดีกว่า จูคิง ตุ๊ดคิงอะดิ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
จะตาย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เกือบตาย มันมาเพิ่มอีกแล้วไอ้เหี้ยคนเดียวกูยังจะไม่ไหวเลย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิ ต้องวัดนะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
<laughs> อยู่นี่ไอ้หนุ่ม
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ไปแล้วจ้า เอ้ยมันทำเพื่ออะไรกันวะเนี่ยที่เซ็ต แจกหรือเปล่าเนี่ย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิวัดสุดไม่เอาเดี๋ยว นี่ไงดีนะไม่วัด
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
<laughs> มันไม่เบื่อกันเหรอวะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิ พร้อมมาได้หนุ่ม
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เยี่ยมชาตินี้มันจะไม่วัดกันเลยเหรอวะ มา พร้อมนะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
โอ้โห โอ้โหสามตัว มา
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เดี๋ยวมือกูแล้วเพื่อน โอ้โห มาเติมพร้อมกัน ไปแล้วจ้า งานในกูจุกชิวๆเลยอะ เฮ้ยเพื่อนไปตกชั้นหนึ่งเพื่อน ตกชั้นหนึ่ง โอ้โห
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ไปละ ไปละ ตกชั้นหนึ่งเพื่อนตกชั้นหนึ่ง ผมจะตายไหมผมวิ่งมาอย่างเงี้ย ไม่ตายหรอกนะ ว้า เขาเรียกว่าสองตึกใช้คุ้มเลยนะครับ สองตึกกูใช้คุ้มเลยอะโอ้โห ไป วิ่งต่อ สองตึกกูใช้คุ้มเลย งงงงงง
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
แตกมาดิ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
นั่นแหละแค่นั้นแหละครับชิวๆ เก็บของแค่นั้นพอ
โอ้ยหายว่ะ ไปใส่วะ
หายดีครับเก็บของเลยครับ นี้หนุ่ม โอ้โห
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ไอ้เหี้ยไม่บอกเลยไง เนี่ยครับแล้วก็ เอ้าเหี้ยมันเห็นได้ไงวะ ไป วัดได้นะครับข้างล่างเนี่ย โอ้โหวัดได้กี่เหี้ยแล้วแม่งมาสองตัวแล้วข้างบนน่าจะดักตัวหนึ่ง น่าจะนะมาดูแป๊บ ไม่ดักว่ะ ไปอยู่ไหนกันวะ แอบกูแอบเฮ้ยเห็นละ โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ยมาเพิ่มอีกไอ้สัตว์ ไอ้หนุ่มตุ๊ตี้ผมนะไอ้หนุ่ม เออมิตี้สักทีโอ้โหแล้วไม่อยู่นู่นอะ ห่างไกลจัดอะห่างไกลความเจริญอะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
<laughs> มันยิงตรงไหนกันวะ เออ มาเลยเว้ยโอ้โหตัว500อีก
หายไปอีกแล้ว
หายดิอยู่ก็ตายดิ
เนี่ยนินจา
<laughs> เจ๋งเย้ย มาเพื่อน เราต้องการนายด้วย ขอให้แม่งโหดจัดอะเฮ้ยมาเพิ่มว่ะ มาเพิ่มมันก็แจ่มดิ ตีเลย3เว้ย3เท่าเว้ย สักพักแม่ง4ตัวจบเลยนะทุกอย่าง โอ้โห
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เพื่อนโดน
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิ แตก เฮ้ยเพื่อนเราช่วยได้เยอะเลยนะครับ ไหนมึงหนีไปไหนสัตว์ โอ้ยอยู่ชั้น3เอ้า ชั้นแรกเพื่อน ตาย มึงจุกแบบกูเหรอมึงจะจุกแบบกูเหรอ เฮ้ยเพื่อนโดนของ เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยมาแบ่งเพื่อนนะครับอ่ะเท
ผมเกินว่ะ
ธรรมดาเฮ้ยนี่เพื่อนรุ่นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ส่วนที่แตกส่วนที่แตกเราต้องแบ่งนะครับรู้จักแบ่งปัน
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ไม่กลัวแล้วตอนนี้เฮ้ยมันก็ไม่ได้เท่าไหร่นี่ว่า ก็นึกว่าจะโหดมากๆแบบไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวปรับเวลา แต่ทำไมผมวัดไม่ไหววะ ตายนะ ตายนะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิ หายแล้วไอ้หนุ่มกู ไอ้หนุ่มกูหายไอ้หนุ่มกูไปเลย
ถูกเลย
ครับ จูไปแล้วเฮ้ยเมาส์กูอีกแล้ว นี่ครับ จะให้เต็บการ เมาส์หลุด ตัวช่วยนะครับ อยู่นี่เพื่อน
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
โอ้ยเฮียเฮ้ยสวยหันสวน หันสวนแบบไม่มีข้อกังขา มาดิ เพื่อนกูไปไหนอะ ตามมาเพื่อน สวยเฮ้ยเพื่อนแม่งรุ่นใหญ่จัด มาดิ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิ แตก เส้นมันก็ป่ออยู่นะครับเนี่ย แตกให้เพื่อนไปนะครับปล่อยไป
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เฮ้ย เดี๋ยวผมเช็คคลิปก่อนนะครับตอนนี้ อีกสักตานะครับตาท้าย
ไอ้ตัว 500มึงหลายรอบแล้ววัดเอากูเลยดีกว่า
อุ้ย อ๋อผมเรียกผมเป็นพี่เกอร์เหรอวะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ไม่ใช่นะไอ้หนุ่ม คนละคนนะครับ เกอร์เขาโหดกว่านะ มา หายละเพื่อนกูดับ
อร่อยจนบรรยายไม่
เพื่อนกูดับศูนย์
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
<laughs> หนีกูหนี จะไม่ตาย เราจะไม่ตาย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
สามหนุ่มสามเกอ พบเจอกับอะไร <laughs> เฮีย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เฮ้ยสวยเอ้ยเรามี สวยดิอย่างเงี้ยสามคน อ้าว มาข้างหลังหรือเปล่า
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เฮ้ยหนีหนีหนีเฮ้ย สวยโดดตามกูมาไม่โดดโดนหลังเข้าเพื่อนนั่นไง อ้าวแตก ต้องทำอะไรของมึงเนี่ยหนุ่ม ต้องวัดแล้วแหละอย่ากลัวอย่ากลัว
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ครับ มาดิวัดเลยนะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
วัดเลยนะวัดเลยนะอย่างเงี้ย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
3 2 1วัด
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ตายกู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 ตายเมากูเมากู
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มาดิวัดเลย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
แตกหมดจบประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนใครที่ชอบเซิร์ฟแนวนี้นะครับแบบเปาะๆแล้วก็ยิงช้าๆนะครับก็ ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้ล่างแล้วนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอคลิปเลยต่อไป ไว้เจอกันคลิปหน้าส่วนนี้ก็บ๊ายบาย